ฮัลโหล วันนี้นะคะซีก็จะมาม้วนผมให้ทุกคนดูนะคะพอหลังจากที่ซีไปตัดผมสั้นมาใช่ไหมแล้วก็ลองม้วนผม มีแต่คนถามนะคะว่าม้วนผมยังไงสอนม้วนผมหน่อยม้วนผมให้ดูหน่อยวันนี้ก็เลยจะมาม้วนผมให้ดูนะคะ จะไม่ใช้คำว่ามาสอนละกันเพราะว่าไม่รู้ว่า จะพูดรู้เรื่องไหมอะนะจะพยายามสอนแล้วก็พยายามพูดให้รู้เรื่องที่สุดเท่าที่ ฉันจะทำได้ละกันนะคะโอเค อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก่อนนะคะ ก็มีที่หนีบผมนะคะ ไว้แบบแบ่งผมอะไรก็ได้ แล้วก็หวีที่ม้วนผมของซีใช้แกน 28 นะคะ ความร้อนประมาณ 140 องศา อย่าไปใช้แรงนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนนะซีเข้าใจผิดว่ายิ่งร้อนผมจะยิ่งแบบอยู่ทรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไปถามช่างแล้วช่างบอกว่าผมเราเหมือนผ้า ถ้ามันยิ่งร้อนมันก็ไหม้ถ้ายิ่งร้อนผมเราก็ยิ่งเสีย ไม่ต้องใช้อุณหภูมิเยอะนะจ๊ะ จริงๆมันง่ายนะทุกคนมันไม่ได้ยาก หรือเปล่า ยากไหมวะ นิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วกันนิดนึงอ่ะขั้นแรกนะคะแล้วก็แบ่งผมอย่างนี้ใช่ไหมข้างในนี้ซีจะม้วนเข้าข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราจะม้วนออกเนาะ แบบม้วนให้มันเนี่ยแค่นี้ก็อธิบาย ไม่เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราจะม้วนเข้าให้ทุกคนดูก่อนแล้วก็ม้วนเข้าตัวอย่างนี้ ให้แกมันนอนอย่างเงี้ย งุมเข้าไปแบบนี้ไม่ยากนะแต่ว่าต้องระวังมือนิดนึงทุกคนอ่ะแบบนี้ แล้วก็แบ่งผมอีกนะ จริงๆอ่ะเคล็ดลับของช่างนะคะเขาจะม้วนเข้าม้วนออกสลับกันแต่ซีถนัดม้วนเข้าอ่ะเอาแค่ข้างในส่วนข้างบนอ่ะม้วนออกแต่ถ้าใครอยากลองไปทำสลับกันก็ได้นะคะส่วนใหญ่ช่างจะทำสลับนะตั้งแกนแบบเนี้ยตั้งแกนนี้อันนี้แบบแกนนอนใช่ป่ะอันนี้แกนตั้งแกนม้วนเหมือนผมยาวเลยแต่ผมสั้นเนี่ยมันก็จะได้รอบแค่ประมาณ1รอบถ้าใครอยากแบบให้ผมเหมือนเก้าสุภัสตรานะเขาจะทิ้งปลายตรงเนี้ย ไม่ให้งุ้มแค่นี้ ปลายไม่ต้องแบบงุ้มอะความตรงๆหน่อย นี่คือเราจะให้ตรงนี้มันงอแต่ว่าปลายไม่ต้องงอมากแบบผ่านๆหรอยกมันขึ้นนิดนึงเนี่ยให้มันงอตรงนี้นะ นี่แบบต้องตั้งแกนนะบางคนไปม้วนอย่างเงี้ยแบบเอียงๆเงี้ยมันก็จะยิ่งเป็นเกลียวแต่ถ้าสมมติว่าตั้งแกนอะความ curve ผมมันก็จะไปตาม curve เกาหลีอะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าไปม้วนแบบเนี้ยมันก็จะหยิกไง นึกออกปะ พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้บางคนอาจจะตกใจแล้วว่าโอ๊ยทำไมมันเป็นรอนเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราสางอีกทีนะคะไม่ต้องห่วง อ่ะเดี๋ยวซีจะม้วนสลับกันให้ทุกคนดูดีกว่าถ้าม้วนสลับมันก็จะต้องแบบ ทีๆหน่อยทุกคน แกนตั้งนะอย่าลืมแกนตั้งแกนตั้งมาสร้างมันออกแล้วก็ ดึงลงมา อันนี้ม้วนเข้า นี่ม้วนเข้าฟึบ ฟึบ ลอนม้วนเข้านี่ยังไม่เคยทำม้วนเข้าม้วนออกสลับกันนะ ฟุ๊บ ต่อไปม้วนออก ดึงพยายามดึงให้มันลงมา ไม่ให้มันเป็น curve แบบอาม่า เฮ้ยแต่สวยนะม้วนเข้าม้วนออกเพราะตอนแรกอะที่ซีทำม้วนออกอย่างเดียวอะมันจะมีแต่เนี่ย มันจะเป็นเป็ดๆนิดนึงไอ้ตรงที่มันเป็น volume เข้าอะมันจะทำให้เรามีเนื้อผมมากขึ้นเว้ยเฮ้ย ม้วนเข้าม้วนออกสลับกันข้างบน ข้อเสียของผมสั้นนะ ประบ่าจะเป็นเป็ดเว้ยช่างนะก็แนะนำให้ตัดสั้นขึ้นมาแต่ดิฉันอยากม้วนไงใครมีแผนตัดผมสั้นนะตัดเลยฉันเชียร์เพราะว่ามันแบบสบายหัวมากไม่ค่อยชอบสระผมเพราะรู้สึกว่ากว่าจะแห้งกว่าจะได้นอนอะไรอย่างเงี้ยจะแบบดองผมไว้หลายๆวันแต่พอผมสั้นเนี่ยสระได้เกือบทุกวันเป่าหัวแบบแป๊บเดียว5นาที10นาทีแบบเสร็จแล้วเลยสบายหัวมากไอ้ข้างในม้วนเข้า ข้างเนี้ยเป็นข้างที่ซีไม่ถนัด โอเค ข้างในม้วนเข้า ซีจะแบ่งแบบเป็นประมาณแค่3ชั้นชั้นล่างชั้นกลางชั้นบน เสร็จแล้ว ม้วนเข้าอย่าลืมนะแกนตั้งนะทุกคน ม้วนออก เข้า แล้วก็ออก ได้เฉยเสร็จแล้วก็หวี นี่ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะในซีแอบไปเซตมาแต่จริงๆมันก็ต้องยุ่งๆไหม ตรงไหนที่แบบมันไม่งออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ม้วนเข้าไปเพิ่มได้นะ แต่ว่าไปมันก็จัดยากเหมือนกันนะหมายถึงแบบเซตให้มันแบบอยู่ทรงอะเซตยากอยู่ถ้าเราแบบอยากแบบเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหานี่คิดว่าโอเคแล้วนะชอบให้มันแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใครนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ซีด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไว้มีเทคนิคอะไรยังไงอีกจะมาอัดคลิปบอกทุกๆคนละกันโอเควันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย น้องจีนลาไปก่อนค่ะ ยุ่งๆเป็นแบบพลอยเชอร์มานอะไรอย่างงี้ก็ได้